สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับขวัญชัยอีกแล้วนะครับขวัญชัยอยู่ที่ ISUZU คิงยนต์นะครับ สาขาพิมายนะครับ โคราชบ้านเรานะครับ วันนี้นะครับอยู่กับเจ้าตัว NMR 130 แรงม้านะครับ ต่อตัวถังเป็นรถดูดสิ่งปฏิกูลนะครับ สีเนี่ยต้องบอกว่าหวานแหววได้ใจมากนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูเรื่องของสเปคถังเรื่องของสเปคหัวรถกันนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาในช่องของขวัญชัยรถบรรทุก ISUZU นะครับก็ช่วยกันนะครับกดไลค์กดติดตามให้ช่องของขวัญชัยรถบรรทุก ISUZU ด้วยนะครับถ้าพร้อมกันแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ สำหรับคันนี้นะครับก็จะเป็นเจ้าตัว NMR 130 แรงม้านะครับ 6 ล้อน้องเล็กที่สุดของ ISUZU นะครับช่วงความยาวของแชสซีคันนี้นะครับก็จะอยู่ที่ 3 เมตรโดยประมาณนะครับ3 เมตรถ้วนนั่นแหละนะครับตามภาษาบ้านเรานะครับต่อตัวถังนะครับเป็นแบบ ถังดูดสิ่งปฏิกูลนะครับถังดูดสิ่งปฏิกูล พร้อมกับปั๊มเบอร์ 43 นะครับคันนี้ทำสีนะครับตามความต้องการของทางลูกค้าเลยนะครับซึ่งลูกค้านะครับมีความต้องการว่าอยากจะให้รถของเขานะครับคือขับไปที่บ้านไหนก็มีแต่คนจำได้นะครับเพราะว่าปกติแล้วเราก็จะเห็นสีขาวใช่ไหมครับสีขาวสีน้ำเงินนะครับที่เราเห็นกันบ่อยๆนะครับสำหรับรถดูดสิ่งปฏิกูลนะครับแต่คันนี้นะครับลูกค้าขอเป็นพิเศษเลยนะครับเป็นสีชมพูนะครับแต่ว่าวันนี้อากาศค่อนข้างที่จะอึมครึมนะครับอึมครึมเลยแหละ ไม่มีแดดนะครับก็เลยยังไม่ได้ เปล่งประกายเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศช่วงเช้านะครับแดดไม่แรงมากนะครับเพราะว่ารถสีนี้นะครับถ้าออกแดดก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับอันนี้ขวัญชัยเรียนก่อนนะครับแต่ว่าวันนี้มันค่อนข้างที่จะอึมครึมนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับถังนะครับถังตัวนี้ก็เป็นถัง 4,500 ลิตรนะครับความหนาของถังนะครับอยู่ที่ 4.8 มิลนะครับ ถือว่าหนามากเลยนะครับส่วนปิดกล่องด้านบนนะครับอันนี้ก็ใส่เป็นแบบทึบนะครับเพื่อที่จะเพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถนั่นเองนะครับส่วนขนาดของปั๊มนะครับปั๊มของคันนี้นะครับจะอยู่ที่ เบอร์ 43 นะครับต้องถือว่าเป็นปั๊มใหญ่ ปั๊มใหญ่ ปั๊มใหญ่เลยแหละนะครับสำหรับถังขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวขวัญชัยถอยให้ดูนะครับก็เดี๋ยววันนี้ลูกค้าก็จะรับไปแล้วนะครับรถเพิ่งมาถึงเมื่อคืนนี้เองนะครับยังไม่ได้ติดฟิล์มเลยนะครับเนาะ ก็สำหรับรถคันนี้นะครับคือ พร้อมกับป้ายเหลืองนะครับพร้อมกับป้ายเหลืองด้วยนะเดี๋ยวป้ายเหลืองจะตามมานะครับเพราะว่ารถเนี่ยตรวจสภาพจดทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าลูกค้าต้องการ ให้ได้รับรถตามฤกษ์นะครับเราก็เลยต้องดึงรถออกมาก่อนนะครับ ส่วนในเรื่องของอู่ต่อถังแบบนี้นะครับก็ลูกค้าสามารถที่จะเลือกได้นะครับตามความต้องการของทางลูกค้าเลยนะครับ คันนี้ลูกค้าก็ระบุมาเป็นพิเศษเลยนะครับว่าขออู่นี้นะครับแต่ว่าถ้าใครอยากได้อู่อื่นนะครับก็สามารถที่จะระบุได้เช่นกันนะครับส่วนในเรื่องของขนาดของถังนะครับอันนี้เนี่ยก็คือเราจะต่อตามความยาวของเจ้าตัวช่วงแชสซีนะครับอย่างตัวนี้นะครับเป็นความยาว3เมตรถ้วนนะครับขนาดถังก็อยู่ประมาณ 4,000 4,500 นะครับ แล้วจะมีตัวหนึ่งเป็น4เมตร3นะครับรวมไปถึงเจ้าตัว NPR 150 นะครับที่มีความยาว5เมตรถ้วนหรือความยาว4เมตร3เนี่ยขนาดของถังก็จะเปลี่ยนไปตามขนาดของช่วงความยาวแชสซีนั่นเองนะครับ คันนี้ก็เดี๋ยวลูกค้ามารับไปแล้วนะครับมหาฤกษ์ลูกค้าว่ามหาฤกษ์นะครับขวัญชัยก็เลยต้องเร่งนะครับในการจดทะเบียนในการดึงรถกลับมานะครับเพื่อทำการตรวจสอบแล้วก็ทำการส่งมอบให้กับทางลูกค้านั่นเองนะครับ ขวัญชัยนะครับย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับขวัญชัยอยู่ที่ ISUZU คิงยนต์นะครับสาขาพิมายโคราชบ้านเราใกล้ๆนี่แหละนะครับรถสเปคนี้นะครับก็ไม่ต้องไปหาซื้อไกลแล้วนะครับสามารถที่จะสั่งกับทางขวัญชัยได้เลยนะครับขวัญชัยสามารถที่จะส่งรถนะครับไปต่อตามอู่ตามความต้องการของทางลูกค้าได้เลยนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาในช่องของขวัญชัยนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้นะครับสำหรับช่องของขวัญชัยนะครับมีช่องทางทั้งช่อง YouTube เองนะครับช่อง YouTube เพจ Facebook นะครับหรือแม้แต่ TikTok นะครับก็สามารถที่จะกดติดตามนะครับโดยการพิมพ์คำว่าขวัญชัยรถบรรทุก ISUZU เข้าไปได้เลยนะครับฝากไว้นะครับใครสนใจรถบรรทุกนะครับไม่ว่าจะเป็นรถ6ล้อนะครับรถ6ล้อเล็กรถ6ล้อใหญ่รถ4ล้อจัมโบ้หรือว่าแม้แต่รถ10ล้อนะครับก็สามารถที่จะพูดคุยสอบถามข้อมูลกับทางขวัญชัยได้นะครับอยากได้ทรงไหนอยากแต่งแบบไหนนะครับก็มาพูดคุยกันนะครับของมันคุยกันได้นะครับเนาะตามภาษาคนโคราชบ้านเรานะครับวันนี้นะครับขวัญชัยก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ